สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัย ครับวัวมาประมาณ จากที่สอบถามเขาแล้วนะประมาณ200ตัวนะครับ ตัวนี้ของผมติดคู่แล้วนะ 300,000 ประมาณ200ตัวครับผมแล้ววัวที่เปรียบไว้ได้ตอนนี้8คู่นะคู่เอกระดับคู่เอกทั้งนั้นนะครับ ทั้งเปรียบก่อนนะครับ ข้างละ 500,000 ข้างละล้านครับ2มี8คู่แล้วครับตอนนี้ได้8คู่แล้ว นี่เราก็มาดู วัวแต่ละตัวที่มากันนะครับแล้วเราค่อยไปเจาะกันว่าตัวไหนได้คู่กับตัวไหนบ้างนะ นี่เดินชมก่อนครับความสวยความหล่อของแต่ละตัว สวัสดีมากครับ นี่โอเล่นะครับ สวัสดีมากครับ มาจากบ้านสวนสุโขทัย
ตัวดำตัวนั้นไม่ใช่เหรอ ตัวดำนั่นของ
ตัว ดำนั้นเนี่ยใช่ใช่ ได้ถ่ายคู่ชนไหม
ถ่ายแล้ว
แล้วส่งมาด้วยได้ส่งให้เขา
ชอบไหมชอบดูไหมแต่ผมชอบ
ชอบไหม
ชอบ ดอนโกนะครับแต่งอใต้
อะไร
หัวใต้
ถ่ายอะไร ดูนะครับ ไล่ดูกัน ให้ทีมงานสอทนายเทพครับ จะเอียดมาไหม
ไม่มาครับ
ให้ทนายคนจดนะครับนี่ทำสัญญา ดู แต่ละตัวนะครับนี่มีทั้งวัวหนุ่ม วัวใหม่วัวเก่ามาหลายตัว ดูความหล่อของแต่ละตัวครับผม นี่พี่ดูมีมาพี่ มากี่ตัว
8ครับ
โอ้ได้คู่ยังครับ
ยังไม่ได้สักตัวครับ
เอาค่อยๆดูกันไป พี่ดูมา8นะครับ ทีมงานเสียรวยเสียรวยมากี่ตัว ได้หรือยังครับ
ยังครับ
ไม่ใกล้กับใครเลย ใกล้เคียงกันยัง
ยัง
เอาดูกันเรื่อยๆครับผม นี่ เริ่มเรียกแล้วเริ่ม ชอบกันแล้วอะไรครับ ให้ดูอะไรครับ
ของเพชรเมธาครับ
อ๋อเดี๋ยว
ของเพชรเมธาติดหนึ่งคู่ครับ
นี่
สู้ไปสมสักทีเดี๋ยวผีไม่นับบอกกันนะไปสู้ใหม่ล้านบอกกันนะ
เอาตัวไหนมาต่อ
ตัวเล็ก ได้โผ
อ๋อ ลมพัดเย็น นี่นะอ๋อเบอร์ใหญ่ก็มี วัวลอยโตก็มีนะครับนี่ โอ้ข้างนอกมีหลายตัวเลย ครับ ดีครับ
ไอ้ตัวที่ชนะไอ้ของชนก็ไอ้ตัวของผมใช่ไหม
มันโตกว่าพี่ไหมผมว่ามันโตกว่า
ตัวแดง
ผมว่าโตกว่า โอ้500อ่ะ
มาลองไปดู
เดี๋ยวไปดูครับ กราบของกำนันเท่งนะครับ ดูกันต่อนะโอ้ความสวยของแต่ละตัว วัวดอยวัวอะไรก็มากันหลายตัวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตาแอน
ตัวไหนล่ะ
เส้นได้ของนี่300,000
ชนยัง
ของเสก
อยู่ไหนล่ะ ตกลงยัง
นะครับ
ตัวไหนชน300,000นะตัวนี้นะ
อ้าวทำเลยยา
ตกลงแล้วตัวนี้ทำสัญญาครับตัวนี้ของพี่เสก มาจากจังหวัดแพร่ครับ ข้างละ300,000 บาทของพี่เสกตัวนี้ ไอ้เข้มอยู่ไหนวะอาม ไม่เห็นไปพาไปดูหน่อยได้ไหม นี่นะ จำกันนะนี่ตัวนี้ ของพี่เสกมาจากจังหวัดแพร่ไป นู่นวะอ่ะนู่นวะ กับตัวนี้นะครับ ดำของพี่เสกจากแพร่นะครับพบกับของพี่แจ้วนะครับ ตกลงแล้วข้างละ300,000ครับคู่นี้ เป็นคู่เอกได้หนึ่งคู่ครับผม ชื่อลังศาสตร์อะไรวะตัวเนี้ย ฮะ ของพี่แจ้วอ่ะลังศาสตร์เพชรน้อยขวัญใจคนเดิม พบกับของพี่เสกครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับตัวไหนติดบ้างติดบ้างนะตามมานะคู่นี้ข้างละ50,000นะครับ ตัวนี้ของน้าบอย กับตัวนี้ครับ ใหม่ๆครับข้างละ50,000 บาท <laughs> ทนายเทพจด นี่ประกอบรายการครับชนจริงครับเดิมพันข้างละ50,000นะ เบอร์เล็กๆก็มีนะครับวันนี้ <laughs> นี้ชนข้างละ100,000 บาทนะครับวัวของทีมงาน สนามนะครับทีมงานของทนายต่อยตัวแดงนะครับ100,000 บาท นี่ใหม่ๆเลย นี่ กับตัวนี้นะครับตัวนี้ของพี่เทพวังยาว นี่ของพี่เทพนะ ข้างละ100,000 บาทครับ แดงกับขาวนะครับเล่นเป็นแดงกับขาวตัวนี้ ฮะ อ๋อเขาชวน50,000ต่อว่าไง <laughs> ตัวนี้จะ ตัวไหนจะชน50,000อ่ะ ตัวไหนจะชน50,000อ่ะ
ตัวนี้จะมา
ตัวนี้จะเอา50,000ตัวนู้นจะชน30,000ยังเกี่ยงกันอีก20,000ครับผม นี่แบบนี้ก็ชนได้นะครับใหม่ๆครับคัดวัวกันครับ
ไปไม่ได้ขึ้นหรอกทนายก็เลยขึ้น50,000นะครับ
เอา
30,000 30,000นั่น ไอ้เจิดมันบอกชื่อแล้วไอ้ปู
ของนายเจนายเจ ของนายเจกลางนาหนองโคง ข้างละ30,000กับหลังสาดแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของพี่นู พี่นูอยู่ศรีสำโรง ตัวนี้อยู่ศรีสำโรง
ไปขู่ยังไง
นี่ได้กันแล้ว30,000 บาท นี่ประกอบรายการครับ เบาๆครับคู่นี้เบาๆครับข้างละ20,000ครับ ตัวนี้กลัวท้ายนะใหม่ๆใหม่ๆคัดตัวดีไป นี่ครับตัวนี้ก็ วัวของพี่สุบินนะ นี่ตัวนี้คิริมาศนะครับนี่ ตัวนี้มาจากคิริมาศนะครับ ข้างละ20,000 บาท กินทุกกรณีโอ้โห ข้างละ50,000 บาทครับแดงตัวนี้อยู่วังน้ำขาวบ้านด่านลานหอยนะครับ กับตัวนี้ดุกด้างครับข้างละ50,000ครับตัวนี้อยู่ อำเภอศรีสำโรงครับวังใหญ่ศรีสำโรงสุโขทัย สุโขทัยพบสุโขทัยนะตัวนี้ศรีสำโรงจำกันให้ดีพี่น้อง ตัวนี้ศรีสำโรงตัวนี้ลันหอย ข้างละ50,000 บาท ตัวนี้เคยชนะ1 ครั้งชนะของทนายต่อยที่นี่นะครับ นี่ตัวนี้ขวัญใจสายเหนือ นี่ติดเรียบร้อยแล้ว คู่นี้เดิมพัน10,000เสมอนอกอีก100,000นะครับ ตัวซ้ายมือเป็นวัวเชียงใหม่ ขวัญใจในห้างเชียงใหม่ตัวนี้ของพี่รถ สี อยู่สุโขทัยนะ นี่ เชียงใหม่กับสุโขทัยครับคู่นี้ เดิมพัน10,000เสมอนอก100,000รวมแล้วไปกับ220,000 บาท นี่ตัวนี้สุโขทัยนะ ดูหน้าให้ดี ตัวนี้เชียงใหม่ครับ ชนะที่นี่หนึ่งครั้ง ชนะของค่ายโคพ่วงซิ่งแล้วก็ ไปแพ้ที่เชียงใหม่ครับ
ห้ามว่าแบ้กับวงชนกันนะเสียอายเขานะ
110,000ครับ นี่ ของท่านสทสุขมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับตัวลาย ตัวนี้เชียงใหม่ครับตัวลายเชียงใหม่
ว่าไปเรื่อยไปเรื่อยจื้อมันงามได้
ตัวนี้นาขุนไกรนะสุโขทัย 110,000 ตัวนี้นะครับตัวนี้ล้มที่นี่นะครับมานอนที่ทะเลหลวงหนึ่งครั้ง นี่แพ้เหลือหลวง นี่ ล้มหนึ่งครั้งที่นี่นะแพ้ใหม่นะ นี่ สุโขทัยกับเชียงใหม่ครับผมติดแล้ว ข้างละ 110,000 บาท สโหนครับ ตัวนี้ค่ายหนองสโหนนะครับ เดิมพันเท่าไหร่ไม่รู้ ตั้งหลักถ่ายรูปกันก่อน นี่ น่าจะชนกับของพี่สำเริงนะตัวนี้น่าจะใช่ ตัวนี้ของค่ายหนองสโหน อำเภอศรีสำโรงสุโขทัย ครับตัวนี้ของพี่สำเริง
อ่ะใครยืนก็เจ้าของวัดดิ
ข้างเท่าไหร่ 30,000 บาท กระชับมิตรคัดงัว คัดดาวลุ่ง คัดดาวลุ่งไปชนแพงกันเอาเริ่มต้นที่ 30,000 กัน นะครับนี่ของพี่สำเริงบ้านด่านลอนหอยสุโขทัยครับ
ชนรอบแรกวันแรก
เอา ขอชนคู่แรกเลยเอา
ไม่รู้ว่า
<laughs>
คู่แรกวันแรกเปิดรับเงินเลย
เอา ตามใจกันเลย นี่ ตัวนี้ของ เสียรวยครับเสียรวยบ้านสวนสุโขทัยครับติดแล้ว 200,000 นะ หัวใหม่ครับ ระวังระวัง พอได้คู่แล้วก็เอาเข้าไปกาดสนามครับสร้างความคุ้นเคยกับสนามนะครับ ตัวนี้ 200,000 ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูคู่ชนนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับคู่ชนกับขาวเสียรวยนะครับชนะครั้งหนึ่งเลยเนาะไอ้ถาดใช่ไหมนี่ไอ้ถาดครับผม นี่ไปกาดสนามเหมือนกันนะครับได้คู่แล้วก็ไป สร้างความคุ้นเคยกับสนาม ข้างละ200,000นะครับผม คู่นี้ชนกันข้างละ200,000 บาทนะครับนี่ตัวนี้ลังสาดนะฮะ ลังสาดสุโขทัย ตัวนี้ชนะคอยเอ็มนะ ชนะคอยเอ็มอะ ชนะคอยเอ็มมัน ตัวดำเขาแบ้ชนคู่แรกสมันเนี่ยตัวนี้ใช้ปลายดีนะ นี่ชนกับตัวนี้ครับ ตัวนี้ทีมงานของพี่บุญต่อเขา
ไม่ต้องแล้วเข่าไม่ต้องแล้วเข่ามันตกลงกันอย่างนี้แล้วไม่ต้องยุ่งแล้วเข่าอย่างนี้แหละเพราะตกลงกันเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะไม่ได้ชนกันอยู่เฉยๆก่อน
เอาเขาทรงนี้ครับเอาเขาทรง
คนยืนอยู่เฉยๆก่อน
ตามไม้ใช่ไหม
มันยังไม่วัดแต่มันตกลงแล้วไม่ต้องเอาเข่าหมายมาคือที่ตกลงคือเข่านี้
เขาอันนี้อ้าว
อย่ามานั่นกัน
คู่นี้ข้างละ50,000 บาทนะ ตัวดำนี่ของ เลขาแม็กบ้านสวนวัวโครงการ
โครงการครับ
ข้างละ50,000นะ นี่ ตัวขาวนี้วัวจากจังหวัดตาก อยู่ป่ามะม่วงจังหวัดตาก เขาบอกว่าชื่อขาวหินโค หินโคหินโค อยู่ฝั่งข้างแม่น้ำปิงนะครับนี่ อำเภอเมืองป่ามะม่วง จังหวัดตากครับ ข้างละ50,000 บาท ตัวขาวเป็นจังหวัดตากตัวแดงตัวดำอยู่สุโขทัยครับผม ช่วงท้ายของวันนี้นะครับเราอยู่กับทนายสุเทพสุขพึ่งนะครับ โปรโมเตอร์สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงของเรานะครับได้กี่คู่ครับทนายวันนี้
วันนี้ได้ทั้งหมด21คู่ครับ
ครับผมรวมของเก่ากี่คู่ครับพี่
ของเก่ามีอีก5คู่รวมเป็น26คู่ชนครับ
ครับแล้วก็คู่เอกนำรายการมีคู่ไหนบ้างครับ
คู่เอกนำรายการเนี่ยมีประมาณ 4-5 คู่คู่ที่ชนมากที่สุดคือคนชนข้างละ3ล้าน
ครับผม 3 ล้านบาทเลยนะ
3ล้านระหว่างภูทับเบิกกับสุโขทัย
ได้ครับผมนี่คู่เอกประจำวันเรามีหลายคู่นะครับ
ครับคู่ล้านมีประมาณ 5-6 คู่ครับ
ครับผมและชนวันไหนครับพี่
ชนวันที่28กับ29พฤษภาครับ
ครับ2 วันนะตอนนี้ได้วัว26 คู่
ครับผม
กำหนดชน28 29นะครับย้ำอีกทีนะครับมิตรรักแฟนเพลง
ครับ
เดือนพฤษภาเดือนนี้นะครับเรามีนัดกันที่สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับทนายครับ
ขอบคุณครับ ที่นี่เป็นลายใหม่นะ อยากว่า
เอาแก้ว
อย่างอีกเอาอีก
ยังมีเรื่อยๆนะครับตอนนี้ได้26แล้ว ยังไม่จบนะครับส่งท้ายอีกนะครับคู่นี้ข้างละ 200,000 บาทนะครับของพี่สำเริง พี่สำเริงนะอยู่ลานหอยนะครับสุโขทัย ข้างละ 200,000 บาท กับตัวนี้ของเลขาแม็กครับ ของเลขาแม็กบ้านสวนตัวนี้ นี่รุ่นนี้ชนกัน 200,000 เลยพี่น้อง นี่ แม็กสู้ 300,000 เลย นี่ ดุเดือดครับดุเดือด ยิ่งดึกยิ่งดุเดือดนะครับแม่เมื่อกี้ปิดคลิปกับทนายสุเทพไปแล้ว26 คู่แต่ตอนนี้ได้คู่ที่27แล้วครับ ข้างละ 200,000 บาทครับ
ไอ้ตัวที่เขาจุงไปนะ
หล่อเหลือเกินพี่
เดี๋ยวดู ใกล้เคียงกันไหมดูดิ
หล่อเหลือเกิน นี่ กับตัวนี้นะครับนี่เบนซ์ซีดีถ่ายอยู่นะครับติดตามได้ที่ช่องเบนซ์ซีดีด้วยนะครับช่อง YouTube ของเบนซ์ซีดีวัวชนภาคเหนือนะครับ นี่ ตัวนี้ของพี่สำเริงครับไปกลับไปพักผ่อนครับน้อง ลากันจริงๆแล้วนะครับวันนี้ลากันตอนนี้ลากันจริงๆแล้ว27 คู่ 2 วัน 28-29 พฤษภาคมนะครับ
ขอถ่ายคู่มาหน่อยนะครับ
ได้เลย